ในตลาดนักเตะ บางครั้งเกมยังไม่เริ่มในสนาม แต่มันเริ่มต้นด้วยตัวเลข และข่าวชิ้นนี้อาจเป็นชนวนของศึกใหญ่ระหว่างสองทีมจากเมืองเดียวกัน เพราะล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกเปิดเผยว่าพร้อมทุ่มเงินก้อนโตถึง แปดสิบ ล้านปอนด์เพื่อแย่งชิงมิดฟิลด์ดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษ จากทีมที่หลายคนอาจไม่คาดคิดมาก่อน เดลี่เมลสื่อดังจากอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเอลเลียนแอนเดอร์สันกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีของนอตติงแฮมฟอเรสต์ทั้งที่ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกมองว่าเป็นตัวเต็ง และเดินหน้าเฝ้าติดตามสถานการณ์นักเตะรายนี้อยู่ก่อนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าแมนซิตี้จะไม่ยอมยืนดูเฉยๆ รายงานระบุว่าทั้งเป๊ป กวาร์ดิโอลาและฮูโกวีอานาผู้อำนวยการฟุตบอลของเรือใบสีฟ้า ต่างชื่นชอบฝีเท้าของแอนเดอร์สันเป็นอย่างมาก ถึงขั้นส่งทีมแมวมองไปนั่งดูฟอร์มของเขาอย่างใกล้ชิดหลายต่อหลายครั้ง และยิ่งฟอร์มในฤดูกาลนี้กับฟอเรสต์ยิ่งทำให้ซิตี้มั่นใจว่านี่คือนักเตะที่พร้อมก้าวขึ้นอีกระดับ เดิมทีแมนซิตี้เคยให้ความสนใจอดัมวาตัน มิดฟิลด์ของคริสตัลพาเลส แต่ผลงานที่สม่ำเสมอ ความดุดันในแดนกลาง และวินัยในการเล่นเกมรับรุกของแอนเดอร์สันทำให้ชื่อของเขาขึ้นมาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งแทน และนั่นคือจุดที่ค่าตัวพุ่งไปแตะระดับ แปดสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม Nottingham Forest ยังไม่ต้องการปล่อยนักเตะคนสำคัญออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอน แต่ก็ไม่ได้ปิดประตูตายเสียทีเดียว เพราะพวกเขาพร้อมพิจารณาข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์ ภายใต้เงื่อนไขเดียวคือ ราคาต้องสูงพอที่จะปฏิเสธไม่ลง นอกจากแดนกลาง เดลี่เมลยังรายงานอีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการเสริมผู้เล่นตำแหน่งปีกในตลาดหน้าหนาว โดยเป้าหมายหลักคือ อองตวนเซเมนโย แนวรุกของบอร์นมัธที่ถูกตั้งค่าตัวเอาไว้ไม่เบาถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวย้ายทีมธรรมดา แต่มันอาจกลายเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิของศึกสองแมนเชสเตอร์ คำถามคือแมนซิตี้จะทุ่มจริงหรือไม่ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปล่อยให้เป้าหมายหลุดมือไปง่ายๆหรือเปล่า ตลาดนักเตะครั้งนี้อาจร้อนแรงเร็วกว่าที่ใครหลายคนคิด และชื่อของเอลเลียตแอนเดอร์สันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณค่ะ